เอาไป present อ่ะ ว้ายอีดอกมังกรพ่นเลย
มังกรพ่นลม
อยากรู้ว่ามังกรในตัวคุณมีทั้งหมดกี่ตัว
ดูก่อนนะ
ว้าว
เนียนมาก
ตื่นวันนี้ที่แข่งมาแข่งแค่สองคน อีกคนนึงเอามาให้มันครบ ต้องบอกกันว่า
หอยแรงไปปะ
พูดอีกหก อี พี ที่ผ่านมาห้า อี พี ที่ผ่านมาเหมือนหนูแข่งกับพี่แม็กแค่สองคน
คือการ present เนี่ยแย่มาก
แม่พูดถ้าแม่พูดกันแม่พูดคำว่าเฮี้ยเลย present ได้เฮี้ยมาก
สังฆทานล้อมรั้วสังกะสี
พูดเลยว่ากลับมารอบนี้กลเม็ดเราเยอะมากเพราะเราเป็นคนเม็ดเยอะนะคะดูจาก อี พี ที่ผ่านมาที่แบบแข่งกันในธีมเม็ดเนาะเราก็ชนะเพราะเรามีคนเม็ดเยอะจริงๆอันนี้เป็นเม็ดเป็นเพชรเจ็ดสิบหกกะรัตเท่ากับร้านเจ็ดสิบหกกะรัตร้านของพี่ทั้งสองคนเลยแล้วก็ข้างในเราแอบแฝง
คลานคลานสิคลานสิ
หมกเม็ดเป็นชุดบอลเป็นเมสซี่กลับมารอบนี้เราขนเม็ดมาเยอะมาก
อี พี นี้พูดเลยได้ไหมกลับบ้านตีสี่นั่งทำชุดกันแบบว่าตาลาย กูไม่ได้พักเลยค่ะ
เราจะเล่นของ <laughs> อยากแบบ กลั่นแกล้งสองคนนั้นมากให้กูมารไปกลั่นแกล้งชีอะเพราะว่าชีบางทีชีก็ปังเกินแต่ถามว่าปีใหม่ปีนี้เราจะยอมไหมเราจะไม่ยอมแน่นอนเราจะชนะให้ได้ เอาตรงพอพูดว่างูใหญ่ปุ๊บอะคิดถึงของตัวเอง พองูเรามันใหญ่มากเผ่านมงูต้องปังที่สุด
พูดถึงงูใหญ่หรอ คิดถึง
พูดถึงงูใช่ไหมครับนึกถึง เลยเพราะว่า เรานี่คือแบบช่ำชองกับเรื่องอะไรแบบนี้ก็คิดว่าปีนี้น่าจะจุกๆเลยตั้งแต่ต้นปี พี่แม็กคะมอสไม่ได้กลัวอะไรพี่แม็กเลยค่ะนอกจากหน้าพี่อะค่ะ
ฝากถึงยายบีค่ะ Energy มาได้แล้วนะคะอย่าทำให้ทุกคนอ่อม
ต้องบอกพี่แม็กว่าอย่าพลาดให้มันมากเพราะว่าวันนี้บีจะมาชิงมงเองพี่แม็ก
ปีใหม่มาแล้วว่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ จากรายการ
สังฆทานล้อมรั้วสังกะสีผีสอนนางสามผมใส่กันดีการขนมช้างกบการขนมเค้กสังฆทานล้อมรั้วสังกะสี เราพูดรู้เรื่องว่ะ
รู้เรื่องมั้งปีนี้เป็นปีมังกรหรือว่าเป็นปีงูใหญ่
งูใหญ่มีทุกปีมีตลอดเวลาอ้วนเจอบ่อย อ่ะวันนี้บอกเลยผู้เข้าแข่งขันจะต้องเจอกับกรรมการที่โหดที่สุด
โหดมากจริงๆ
โหดจริง
ธีมวันนี้คือธีมแต่งตัวยังไงให้เข้ากับการต้อนรับปีมังกรหรือว่าปีงูใหญ่นั่นเอง
ปีงูใหญ่เจอกับหงส์หรือมังกร จะให้เดิน ไฮดรอลิกขึ้น หันหน้ากลับ
เปิดรายการนานมากเปิดรายการนานมาก เอาเสื่อมเลยแม่
ไม่
ไฮดรอลิกมาด้วย
แล้วตอนแรกบอกให้ชีหันหลังไว้เฉยๆชีบอกไม่
ชีต้องการไฮดรอลิก
เออต้องบอกว่าหันหลังคนก็จำได้เพราะว่าขนาดเล็บเท้าฉันคนยังจำ
เอาจริงคือแบบต้องบอกว่านาทีนี้ไม่มีใครเกินนางนะ
คือไม่มีใครเกินนางเพราะว่า
ติ๊งตอง
นางเกินตลอด
และเกินตลอด
เจอกันนินิววันนี้นินิวคืออะไรรู้ป่ะเธอรู้จักไหมเขาเป็นนักร้องดัง
ฮะ
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
จริง
อ่ะลองให้ฟังสักหนึ่งเพลง
นิวจิ๋ว
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วง
จบเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้า
อ๋อเออจริงเกินกว่านี้ไม่ได้
ชื่อนิวจิ๋วไม่มีครับมีนิวจู
เออ
คาดหวังอะไร
ตั้งแต่ไปดูเทปเก่าๆอ่ะไม่คาดหวังเลยค่ะ
และตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไอ้ยา
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผีสามนางสางผอมใส่กันดีกันขนมชั้น
โกรธกันขนมเค้ก
สังฆทานล้อมรั้วสังกะสี
ชื่อรายการ
ขนมเค้กบ้าบิ่นสังกะสีล้อมรั้วสังฆทาน
แล้วเราทั้งสามคนนะคะอย่างที่รู้กันก็คือเมนเทา
เมน
เมนหมดและ
เมนมาก
เป็นวันมามาก
ใช่เป็นวันมา
เพราะฉะนั้นผ้าอนามัยเข้าได้
เพราะทำไมน่าจะไม่อยู่น่าจะเป็นแพมเพิร์สเลยตอนนี้
โอเคคนได้ชื่อน้องมอสนะคะมอสซาเรลล่าของเราถ้าพร้อมแล้วขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง
นั่น
มีซาวด้วย
ชุดอะไรอะฮะ
ฮะ แค่นี้เหรอวะ
The Caris พ่นไฟ
โอ้ย
วันนี้มาในธีมแม่มังกรนะคะจากเรื่อง Game of Thrones เป็น Daenerys Targaryen
เหมือนกี่โมง
เป็นซิฟลิสค่ะ
คนแรกนี่คือขนลุกสู้เลยนะคะเรียกได้ว่าเกรงเลยเป็นตัวเกรงเลยของของเวทีนี้
คือมาถึงปั๊บนี่คือบอกว่าต้องการ
หุ่นน้องเขาเก่งเลย
ต้องขอเตือนท่านคณะกรรมการก่อนนะคะว่าถ้าพูดไม่เข้าหูมังกรอาจจะพ่นไฟใส่หน้าได้นะคะ
อืม
คุณว่ายังไง
ชุดของน้องทนทุลุกวัน
ไม่ไม่เราไม่ได้พูดถึงชุดไอชุดอะไม่ผ่านสันดาน
ก็คล้ายๆพวกเรานะคะ
ไม่ใช่แม่มังกรธรรมดาแต่เป็นแม่มังกรกินหมี่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเขามาในธีมของเขา
โอ้ย มึงลุกเล่นเยอะไป ไหน มังกรกินหมี่
แล้วเป็นหมี่ที่ไม่สุกด้วย
หมี่ดิบ นอกจากคุณมีความสามารถในการกินหมี่แล้วคุณอมหมี่ได้ไหมคะ
อมหมี่ได้ค่ะอมหมี่ได้ค่ะขอเชิญคณะกรรมการ ให้อาหารได้เลยค่ะ
คือนางมีหมี่ให้เราให้อาหารชีด้วย
หรอ
มึงหมี่ดิบเนี่ยนะ
ให้ให้เขาลอง present ไหมว่าเขากินท่าไหนได้บ้าง
ลอง present สิ
ค่ะท่าแรกนะคะอาจจะเป็นแบบอ่าท่าหมา เราสามารถกินท่าหมาได้
อ่าลองดู
เออกินหมี่ไม่ลวกอ่ะ
ป้าตือยังกินไก่สดได้เลย
เลย
ฟังก่อนเล่า inspiration หล่อนหน่อยสิว่า
อ่า
น่ะทำไมชุดมันเป็นอย่างนี้
ด้วยความที่ปีนี้เป็นปีมังกรเราอยากเล่า story ถึงเกี่ยวกับการเกิดขึ้นใหม่คือในเรื่องเนี่ยแม่มังกรจะเกิดขึ้นใหม่จากกองไฟเขาไม่สามารถตายในกองไฟได้เขาเกิดมาจากไฟเพราะฉะนั้นปีนี้จะเป็นการเริ่มต้นไฟที่แบบโชติช่วงชัชวาลเกิดมาจากไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันโดนเผาไปนิดนึง
เดี๋ยวดูหน้าดูหน้าดูหน้า
พี่นินิว
ค่ะไม่
โดนเผาเหมือนกันไหมคะ
ใช่ค่ะแต่เกือบมอด คือต้องบอกกันเลยว่าอย่างของหนูเนี่ยเห็นต่าง total look วันนี้คือเป็นแฟชั่นชั้นสูงเลยแฟชั่นชั้นสูงเลย
เลย
ค่ะเป็นการตัดเย็บแล้วก็มีการขึ้นมูลา
ชั้นสูงคือเป็นแฟชั่นแบบว่าสไตล์แบบว่าสไตล์สไตล์แบบเปร
ไม่ค่ะคือเป็นเหมือนเรือนจำชั้นสอง
เอาไป present อ่ะ ว้ายอีดอกมังกรพ่นเลย
มังกรพ่นลม
ขอดู feel ไหตี้เหล่าได้ไหมไหตี้เหล่าเขาจะลำไหม อืมอ่ะก่อนกินเนาะเออเอออ่ะเออ
โทษนะ มีแล้วที่ใต้จักรแล้มึงเนี่ยมีหรือสาลาย
หมี่ชาโค
ไม่แต่ถามจริงๆเถอะวันนี้ชุดเธอมัน มันชั้นต่ำมากโทษนะนอนในรังหรือเปล่าเมื่อเช้า
เยี่ยมมาก
จริงๆแค่นี้แค่รู้สึกว่ามันแบบมีความผมมงกุฎไทยมังกร
คือมันไม่มีหัวมังกุฎไทยมังกรละค่ะไม่มีความเป็นมังกรเลยค่ะ
หนูว่าถ้าจะแต่งเป็นมังกรอ่ะป้าตือน่าจะชนะเลยค่ะเพราะป้าตือแต่งเป็นมังกรโคมาโด
นั่งวางตัวเฮียไม่แข่ง ถ้าเรื่องชุดก็เศร้าอยู่ แต่เรื่องของการ present การ create อะไรเงี้ยการที่สถานที่ที่ไม่สามารถที่ใช้ไฟได้ไม่สามารถพ่นไฟได้ก็จะมีไฟฉายมาอะไรอย่างนี้
คือตอนนี้มัน เสียใจอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้านี่เพิ่งคนแรก
แน่จริงก็ร้องให้มีน้ำตาสิคะ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนที่สองจะเป็นยังไงเขาอาจจะพอมี
ห้าเสร็จแล้วเหรอ ยังโดนด่าไม่ฉ่ำเลย
เป็นซิฟลิสค่ะ
total look วันนี้คือเป็นแฟชั่นชั้นสูงเป็นเหมือนเรือนจำชั้นสอง
มันชั้นต่ำมากโทษนะนอนในรังหรือเปล่าเมื่อเช้า เอางี้อ่ะหนึ่งประโยคให้คุณด่าเลยค่ะเชิญ
แม่ไม่ว่าแม่ไม่ว่า
เธอลองพูดด้วยกินหมี่ด้วยและฉันจะปราณีเธอ
ฉันคือมอสซาเรลล่าชีสเดนาริสทาร์แกเรียนแม่มังกรกินเฮ้ย
ไม่เธอต้องพูดตอนนี้เลยพูดตอนหมี่คามือ
เดนาริสทาร์แกเรียนแม่มังกรกินหมี่
เอาโอเคขอบคุณผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งมากๆค่ะ
คนที่สอง
คนที่
หวังว่าเธอจะทำให้ฉันภูมิใจนะ
อ่าโอเค
เออ เออ
เต้นไม่พร้อมเก็บจังหวะไม่ตรงแล้วก็แบบเก็บลายไม่ครบ
เออ เออ เออ
นี่ค่ะพ่อ
เออ เออ
ซาบูซาบูซาบูเฮซาบูซาบูซาบูเฮซาบูซาบูซาบูเฮ
การที่จะออกมาพูดแล้วบอกว่าซาบูซาบูเฮซาบูซาบูเฮคือเราเล่นไปแต่ อี พี แรกแล้วไม่เชื่อไปย้อนดูได้นะคะอันนี้ก็คือซ้ำเนาะซาบูซาบูเฮ
สวัสดีค่ะบีนะคะ ใครไม่ฟ้า ใครไม่ฟ้าฟ้าไหม
เดี๋ยวหยุดก่อน มึงพักเหนื่อยก่อนได้
คอยนะซี่ค่ะ ซาบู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 ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะใครไม่ฟ้าแต่บีฟ้าค่ะเพราะบีมาในธีมมังกรฟ้าค่ะขามพี่มิวขามขาม เลิศเดเด
คนที่สองนี่ energy ดีมากเลยนะคะ
ใช้พลังงานของเขาทดแทนกับพลังงานแสงอาทิตย์ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะจริงขูดรูดน้ำมันเอาไปเติมทำแก๊สโซฮอล์ได้เลยนะคะเพราะมันน้องเขาเต้นค่อนข้างแรงแล้วก็เหงื่อออกเยอะ
ตอนนี้บีจะมาใบ้ลอตเตอรี่นะคะบีจะมาใบ้นะคะสองตัวบนเนาะ เก้าค่ะ ต่อไปหกค่ะหกเก้าเป็นเลขของเผ่านมงูนะคะคนเราทุกคนเกิดเป็นกระเทยต้องเคยหกเก้าค่ะ ค่ะแล้วก็พี่ใหม่ดาวิกานะคะต่อไปนะคะอ้าวอ้าวเกมไม่ใช่ใหม่ดาวิกาหรอ
มาไม่มั้ง
เอาดีๆใหม่อยู่นะคะอย่าทำเป็นเล่นค่ะ
ใหม่ช่วง
ช่วงไหน
ใหม่เขาขับเกย์ค่ะ อย่าโยนนะแม่โยนโยนเขารู้ไหมลงมา มามาเร็ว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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เก่ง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 
เป็นไงล่ะคะอย่าทำเป็นเล่นค่ะ
การโยนเอง
อย่าเล่นแต่ระบบนะคะหนูบอกเลยเหมือนโยนอ้อยเข้าปากช้างอะแม่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อ่ะหนึ่งสองห้า
เป็นไงล่ะหนูบอกแล้วมังกรฟ้ามันลดแม่เพราะว่าวันปีนี้มันปีปีมังกรไงแม่
ขอถามหน่อยชุดนี้
อืม
ไปเช่าที่ไหนมา
ซื้อเองเลยค่ะแม่
ลงทุน
ลงทุน
ทำไมไม่ไปบอกอีคนแรกเมื่อกี้ให้แบบทำเหมือนเอง
คือต้องบอกว่า
พูดเลย
เขาไม่ได้ professional มาพอเท่าหนู
อุ้ยแรงเลยนะอันนี้คือแรงเลยนะ
ป้าตือวันนี้ที่แข่งมาแข่งแค่สองคน อีกคนนึงเอามาให้มันครบต้องบอกกันว่า
หอยแรงไปปะ
พูดอีกหก อี พี ที่ผ่านมาห้า อี พี ที่ผ่านมาเหมือนหนูแข่งกับพี่แม็กแค่สองคน
ว้าว
ผลตัดสินก็คือแบบไม่แฟร์กับบีด้วย
ทำไมอะคะ
คือบีแต่งสวยทุกเทปแต่บีไม่เคยได้เลย
ขอเกากลับไปดู พี่เกียรติชุดไหนพี่ไปยืนตรงนั้นเลยเฮ้ยเฮ้ย
เอาตรงก็ได้ยินคำวิจารณ์กับป้าตือคือป้าตือพูดถูกทุกคำเลยเขาไม่ยักมันไม่สวยจริงอ่ะเหมือนแบบสาวไอ้ควันอ่ะแม่
จะบอกว่าน้องเขาเหมือนขอทานเหรอ
ใช่
ชุดเมื่อกี้อ่ะมัน
โอ้ยคนดีๆ
ชุดดีค่ะ
ชุดนี้ชุดนี้แม่
อ่ะคนนี้เป็นยังไงถามนิวดีกว่า
ดิฉันคิดว่าคนนี้เขามีความการเตรียมตัวที่ดี
นั่น
อ่าเตรียมตัวมาดีแต่ตอน present คือคือพูดได้เหรอคะ
พูดมาเลยค่ะพี่นิวพี่ใหม่พูดผิด
ว่าช็อตนั้นเราเห็นอะไร
คือไข่เขาออกมาทั้งพวงเลยค่ะ
มันน่าผะอืดผะอมจริงๆอะค่ะ
มันเห็นสีด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วแล้วแล้วช่วงที่น้องเขาหันหลังมาแค่แล้วน้องเขาเปิดง่ามดากง่ามดาก
อย่าบอกนะว่าเธอไปลงดาก
ใช่ถูกต้องค่ะไปลงมาไปลงมา
แล้วเขาลงดากทองทำไมน้องลงดากดำ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมรองเท้าต้องเป็นอย่างนี้
เราเป็นเราต้องนึกถึง เอ็ม วี เพลงหนึ่งก็คือเพลงเอ่อโซเอ่อของชาอัมคิงเดมภาชนะเขาใส่รองเท้าทรงนี้
ไม่ค่ะอย่างมึงร้องเพลงภาชนะไม่ได้ต้องร้องภาชตีน
แต่รองเท้าคู่นี้สามารถ
ลองร้องภาชนะเป็นภาชตีน
ช่วยเก็บ
ช่วยเก็บผ้าเช็ดตีนไปเช็ดหน้าป้าตื้อ ใครล่ะพี่เอาไปเช็ดหน้าป
ตือ
เอาน้ำมะนาวก่อนไหมคะ
present ดีแล้วก็มีการเตรียมตัวที่ดี
ยกเว้นไข่
ยกเว้นไข่อะแม่หนูนอนไม่หลับคืนนี้หนูนอนผวาแน่
อยากจะให้ปรับปรุงอะไรเกี่ยวกับไข่
เหมือนไข่มากอ่ะ
ปรับปรุงเรื่องการแตะเพราะว่าการที่เราจะมา present ข้างหน้าเนี่ยการ
ปรับปรุงเรื่องอะไรนะคะ
การแตะ
พูดกันตรงๆเลยโอเคก็
ดีใจมาก
ฝากแบบคำวิจารณ์เนาะคำแนะนำจาก mentor เนาะไปปรับปรุงในเรื่องของการแท็บแล้วก็การดูแลไข่
ค่ะ
และไปปรับปรุงทั้งหมดเลยค่ะสันดานด้วยค่ะ
หนูมีคำนึงจะบอกว่าตือนะคะคำเดียวก่อนไปนะคะ
ว่า
ไม่มีใครดีเท่า
เท่าแม่มึงเท่าแม่มึง
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณหมายเลขสองมากๆค่ะ พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
มาเปิดตานะ
ได้ค่ะ
ดอกมัน
ดูไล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 ดู
ขอใช้คำพี่ลูกเกดเหรอกันช็อตนี้กูตายว่ะ
พี่แม็กกี้เคยไปเล่าเรื่องผีที่เจอศพในโอ่งมังกรใต้ถุนบ้านเขาอะนี่ว่าพี่แม็กกี้ present ชุดในวันเนี้ยเหมือนกับตัวเองเป็นศพเลยอะ
ดูละคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกรแม็กกี้ตู้ซ่อนหมี ราชบุรี ชุดนะคะวันนี้ได้มาจากโอ่งมังกรของจังหวัดราชบุรีค่ะ
รู้ว่ากรรมการมาจากราชบุรีหรือเปล่าเลยทำ
ไม่ได้เอาใจ
ใช่ไหม
พี่ใหม่มาจากราชบุรีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่นิว
ไทยดีมากเลยค่ะเพราะว่าเขามีการ present ถึงโอ่งราชบุรี
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ได้ลำเอียงเลย
ลำเอียง
เมื่อกี้พูดเป็นคำขวัญไหมคะ
ใช่พูดคำขวัญ
ขออีกครั้ง
คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกร ลืม
คำขวัญที่ถูกต้องคืออะไรคะ
คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกรวัดขนอนหนังใหญ่ตื่นใจถ้ำงามตลาดน้ำดำเนินเพลินค้างคาวร้อยล้านย่านยี่สกปลาดีค่ะ จริงๆมีอีกเวอร์ชันนึงแต่ออกอากาศไม่ได้
เวอร์ชันที่ออกอากาศไม่ได้เช่น
เช่น
ผู้หญิงโพธารามกระเทยบ้านโป่งหญิงโอ่งมังกรวัดขนอนหนังตื่นใจ กับผู้ที่ตลาดน้ำดำเนินเพลินอสุจิร้อยล้านย่านการค้า ขอบคุณค่ะ
เออ
นี่จะตัดออกกูโดนจับ
อ่าโอเคอันนี้ก็คือได้ inspiration มาจากโอ่งมังกรราชบุรี
ใช่ค่ะเพราะมัน signature
เราแนะนำตัวหน่อยเราชื่อชื่ออะไรนะเมื่อกี้
แม็กกี้ตู้ซ่อนหมีราชบุรี
คิดว่าชุดนี้จะสามารถที่จะชนะเพื่อนสองคนได้ไหม
หนูไม่ได้กลัวใครค่ะมาที่หนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าแบบเราเต็มที่เออ
ทำไมอ่ะ
อย่างที่น้องได้ยินไปเมื่อสักครู่นะคะคนก่อนอันเนี้ยเขาด่าน้องไว้คือฉ่ำมากแต่จะพูดดีไหมอ่ะ
คือ
พูดเลยค่ะ
อยากอยากให้น้องพูดถึงเขานิดนึงอะค่ะ
อีอีแคมดำเหรอคะนั่นอะไรอะคนนั้นน่ะ
แล้วอันนี้คือชุดนี่ create เองไหมคะหรือยังไงทำเองปะ
เป็นชุดที่ไม่ได้นอนเลยค่ะเพราะว่านั่งทำกันจนถึงตีสี่ตีห้าหนูจะบอกว่าคือหนูเป็นคนคิด concept อะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเสร็จปั๊บก็ซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบอะไรเงี้ยมาใช้ตอนประกอบอ่ะจะมีพวกน้องฝึกงานแล้วก็ทีมผู้ชายอะไรมาช่วยกันประกอบ
แล้วคือมึงไม่ได้ทำเอง
ส่วนแรกนะคะมาจากตอนก็ได้ตรงตรงตรงได้แล้วก็ใช้ผักชีมาถูกถ้าเวลา
บอกฉันทำไม
ก็เขาบอกให้เรียน present ของอะค่ะ กัดให้น้อยๆลงหน่อยค่ะอายุก็เยอะแล้วนะปีใหม่แล้วเนาะเป็นคนใหม่ได้แล้วเนาะ
อยากรู้ว่ามังกรในตัวคุณมีทั้งหมดกี่ตัว
อ่านับสิบอกสิว่ามีกี่ตัว
และได้พกไข่มาเหมือนคนเมื่อกี้ไหมคะ
ดูก่อนนะ
ว้าวเนียนมาก
พี่นินิวว่าไงคะ
สวยค่ะ
กรรมการน่าจะต้องไปปรับปรุงหรือไม่ก็ไปตัดแว่นใหม่
อยากสอบถามเรื่องของของ makeup นิดนึงวันนี้ว่า inspire มาจากอะไร
หนูว่าอยากให้มันเป็นโอ่งที่สุดไงเห็นปะให้มันรับกับชุดเป็นลายน้ำที่ผมแล้วก็การแต่งหน้าที่มีแบบลายเส้นของหนวดมังกรอะไรอย่างเงี้ยเข้าไป
ค่ะแล้วแล้วคุณจะตอบคอมเมนต์จากทางบ้านได้ไงว่าเรื่อง makeup วันนี้มันเหมือนตั๊กแตนตำข้าวอย่างเงี้ย
สงสัยเป็นญาติกัน
อะไรที่คิดว่าเราจะเอาชนะอีกสองคนได้
ความครีเอทีฟ
ความแบบความเออจุดเด่นที่สุดของเราเลยอะ
ใช่หนูว่าความครีเอทีฟเพราะว่า
ไม่คนแรกเขาก็ดูดีเขาก็เป็นแบบว่ามังกรกินหมี่คนที่สองเขาก็เป็นแบบว่ามังกรฟ้า
ก็ตื่นก็เปลี่ยนไปเรื่อยเมื่อกี้บอกคนแรกยังไม่ดีเลยแหม
ตอนไหนฉันพูดตอนไหนไปก็เทปมันฉันต่ำมากโทษนะนอนในรังหรือเปล่าเมื่อเช้า เธอคิดว่าวันนี้ถ้าเธอได้เป็นผู้ชนะเธอจะบอกอะไรให้กับสังคม
ถูกต้องแล้วค่ะรายการนี้มันเหมาะกับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีความพยายามค่ะ
สังคม
ถามว่าถ้าเราได้ตำแหน่งเราจะบอกอะไรให้กับสังคม
ก็ดีค่ะอยากให้ทุกคนนะคะโตในสังคมที่ดีค่ะแล้วก็รักกันค่ะ
ไม่เหมือนไม่ไม่ใช่เหมือนที่นี่ใช่ไหม
ดีค่ะ
เรื่องของไซส์เนี่ยได้เลยนะคะแต่เรื่องของลายมังกรอะไรอย่างเงี้ยขาดแค่เกล็ดตอนนี้ดูเหมือนปลาไหลมอเล่ไปนิดนึงแต่แต่ดิฉันชอบนะคะในการเอ่อความคิดสร้างสรรค์ความพยายามความประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การ makeup ที่ total look ค่อนข้างที่จะออกมาแล้วก็ก็ดูแย่อยู่ก็ดูแย่อยู่
แรงมาก
ดูดีดูดีอยู่
เอาขันมาที่มาฟาด
ไม่อยากตัดสินแล้วอะ
ไปทานข้าวกันไหมคะหนูก็เริ่มหิว
ชุดที่สามไม่รู้สึกว่าโอเคเรื่องชุด อันนี้ต้องให้เรื่องชุด แต่ในเรื่องของการ present นะอาจจะไม่เตรียมตัวเรื่อง present มา
คือการ present เนี่ยแย่มาก
แม่พูดถ้าแม่พูดงั้นแม่พูดคำว่าเฮี้ยเลยดีกว่าไหมคะ present ได้เฮี้ยมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันทั้งสามคนก่อนดีกว่าว่าโค้งสุดท้ายเผื่อ
ขอตัดสินขอตัดสินในการ
เขาจะแบบ
present ความเป็น finale ดีไหมฮะ
ดี
ได้ขอเชิญผู้เข้าประกวดทั้งสามคนบนเวทีค่ะ
ยัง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 เปิดตูดอยู่ยังเปิดตูดอยู่
ไม่ได้เปิดตูดคอนโด
มันจะขึ้นเป็นไร
ระวังระวัง
เธอสามคนเธอพูดเลยว่าเธอต้องการขอคะแนนและความเห็นใจจาก mentor ของเรา
ค่ะ
หนูพูดเลยนะว่าไม่มีใครกล้าแต่งแบบนี้หรอก เรื่องความ create ที่มันแบบแปลกปลีกวิเวกจากคนอื่นอะคือเราแน่นอนไม่มีใคร
เหมือนฤาษี
ฝรั่ง
เธอจะได้คะแนนจากฉันเธอต้องถอดรองเท้า
ใช่อย่างนี้เหรอคะ
ถูก
ค่ะ
แล้วยกมือขึ้นมาอีกข้างหนึ่งชูขึ้นข้างบน
แล้วหนูข้างนู้นข้างนี้ถือไม้เออเออได้ได้
แล้ว present present
เหมือนส่องกบอะตอนเนี้ย
มันเหมือนแต่แรกแล้ว
เราจะเอาเป็นมังกรที่ไม่ไม่มีใครแบบเห็นได้ง่าย ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วพอเราแต่งมาเออบางทีเราอาจจะแต่งมาแล้วแบบว่าคนอื่นอาจจะคิดว่าเราไม่เต็มที่ดูด้วยได้ดูแบบจับฉายอะไรมาใส่ก็ใส่ไปแต่จริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลัง
พี่ตั้งแต่พี่เห็นน้องพี่ไม่เคยคิดว่าน้องไม่เต็มที่เลย พี่คิดว่าน้องไม่เต็มบาท
คนที่สอง
พี่ใหม่คะพี่ใหม่มองเห็นอะไรในตัวบีที่คนอื่นมองไม่เห็น
พี่บีเห็นอะไรในตัวชาที่ตอนนั้น mentor อีกสองคนไม่เห็น
คือจะบอกว่าตีวันเนี้ยคือหนูเต็มที่มากๆ หนูว่า
หนูยังไม่เต็มที่
หนูเต็มที่ค่ะ
ไม่
ถ้าวัดจากสามคนหนูมั่นใจว่าหนูมี energy ที่ดี เอาไปส่งต่อได้
หนูฟังคำเรามาพูด
Energy ไม่จำเป็นทุกคนสามารถมี energy แค่ดูด
ถ้าหนูชนะแสดงว่าพวกพี่มีรสนิยม มีอารยธรรม แล้วก็มีความยุติธรรมค่ะ
เอาจริง week เนี้ยคือเราแบบจัดจัดมากที่สุดแล้ว เพราะว่าเราก็แทบจะไม่ได้นอนกับ เห็นอย่างเนี้ยคือไม่ได้นอนนะป้าตือ
กูไม่ได้พักเลยค่ะ
เป็นชุดที่ไม่ได้นอนเลยค่ะ เราก็แทบจะไม่ได้นอน เห็นอย่างเงี้ยคือไม่ได้นอนนะป้าตือ
ไม่ใช่ปัญหาของฉันหล่อนหล่อนอยากจะแต่งมาเอง
จริง
เราก็อยากเราก็อยากทำเพื่อรายการ
ไม่ใช่เรื่องของฉัน
จริง
นี่นี่จะเป็นคนเลือกนะคะ เลือกได้เต็มที่เลยว่าเราอยากจะให้ใครชนะในแคมเปญนี้
และวันนี้นะคะ ผู้ที่ได้เป็น Best International Motor Show Costume Exhibition ได้แก่ โอ่งราชบุรี
น้องจ๋าทั้งสองคนเลยนะชนะพี่สักทีนึงเหนื่อยแล้วเหมือนเล่นคนเดียว
คือเหตุผลดิฉันมีเหตุผลเพราะที่ดิฉันให้เขาเพราะว่าดิฉันลำเอียง
ถ้าในเมื่อเขายอมรับว่าเขาลำเอียงก็โอเคก็ให้ชาวเน็ตเขาไปด่าก็เองก็แล้วกันเนาะพี่นินิวคะถ้าพี่ยังทำตัวแบบเนี้ยหนูว่าพี่คงอยู่วงการนี้ได้ไม่นานหรอกค่ะ
พี่นิวกับพี่แม็กก็พอๆกันไปไปไปกันได้แปลกๆทั้งคู่ก็ให้มงมงไปเหอะ
จบ
คือถ้านางไม่ present มาด้วยคำขวัญราชบุรีคือจบเลย
ถ้าเป็นมังกรนครสวรรค์ปุ๊บอาจจะตุ๊บเลยเพราะว่าใช้คนอื่นทำด้วยแล้วก็อะไรด้วย
แต่ว่าพอดีเป็นมังกรของราชบุรีปั๊บ
ชนะเลย
ลำเอียง
ใช่ค่ะ
สองคนที่เหลือหล่อนอย่าคิดว่าหล่อนแพ้แล้วหล่อนจะอยู่เฉยๆได้ฟังนะการทำโทษวันนี้ของเธอสองคนให้แดกโอ่ง
โห เพอเจอเพอเจอ กินยังไงวะ
สองสามกินโอ่งกินโอ่งกินโอ่ง
มึงแพ้แพ้มังกรมังกรไม่มีเกล็ดอีดอก
พี่มดเหมือน
แล้วมากินงูไม่ใช่หรอ
เอาจริงหนูเสียวจริงนะ
ถามความรู้สึก
ว่ามารายการนี้คุณรู้สึกยังไง
ก็รายการนี้เป็นรายการน้ำดีนะคะที่พอมาแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้ปรัชญาในการใช้ชีวิตได้สาระทางด้านเศรษฐกิจด้วยแล้วก็การเมืองวัฒนธรรม
ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของแบบประเทศไทย
ประเทศไทยเลย
ใช่ค่ะแล้วก็อยากจะให้ทางภาครัฐได้สนับสนุนพวกเราได้มีรายการดีๆแบบนี้
อย่างไรวันนี้เราก็ได้ present จังหวัดราชบุรี
ใช่ค่ะดิฉันก็อยากจะฝากไว้ว่านอกจากราชบุรีมีโอ่งแล้วยังมีแก่งส้มแมวด้วยนะคะ
ถ้าให้ฝากอะไรถึงแบบเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์หรือว่าเซเลบคนอื่นๆที่ว่าป้าตือเขาอาจจะไปเชิญมาใน อี พี อื่นๆหน่อยไหมคะว่าอยากจะฝากอะไรถึงคนอื่นๆหรือเตือนอะไรใครยังไงบ้าง
จริงๆมีแค่สองสองวลีเองเหนื่อยหน่อย
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณนินิวแล้วก็ขอบคุณร้านไอ้หยามากๆนะคะ
ขอบคุณสถานที่สวยๆจากร้านไอ้หยาบรรยากาศดีดนตรีสนุกมากเวอร์มีวงดนตรีสดเล่นทุกวันร้านอยู่ที่ชั้นสองโครงการเดอะฮับพหลอารีเปิดตั้งแต่หกโมงตัวแม่ตัวมัมสายตี้ห้ามพลาด
แล้วเจอกับเราใหม่นะคะกับรายการผีสามนางสางผมใส่กันดีกันขนมชั้น
กอดกันขนมเค้ก
สังฆทานล้อมรั้วสังกะสี
ค่ะ
พูดสิคะ
สีค่ะ
คำขวัญราชบุรี
คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกรวัดขนอนหนังใหญ่ตื่นใจถ้ำงามตลาดน้ำดำเนินเพลินค้างคาวร้อยล้านย่านการค้าประเวศ
หนูไม่ได้ดูดมาแต่หนูดูด ค่ะมันก็เลย energy นิดนึงเพราะว่า ใช่คนไม่ คนไม่สวยดูดม้า คนไม่สวยดูดม้าคนสวยดูดค่ะ
เออ
ใช่ได้ยินคนโขกน้ำพริกค่ะเมื่อกี้ดังมากอีสังฆทานสามคนยังไม่ลงหน้าเลยค่ะกรรมการลงหน้าแล้วงงมาก